เดี๋ยวเราจะพาไปชมไร่ส้มโชกุนนะคะ ของบางบ่าวณไร่คลองกั่วคอฟฟี่เฮาส์ <laughs> ณบ้านเขาพระอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนพรัตน์มีแก้วครับเขาเรียกชื่อเล่นๆว่าบางบ่าวนะครับที่นี่ก็คือไร่คลองกัวคอฟฟี่แลนด์และก็ไร่ส้มคลองกัวนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดสิบสามไร่นะครับเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งสิบสามไร่นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ติดกับอาคารที่ประชุมตอนนี้ก็จะเป็นพวกผักตอนนี้ก็คือจะเริ่มหมดยังไม่ได้ยังไม่ได้ปลูกต่อนะครับเพราะว่าเวลาเกษตรกรเข้ามาก็เรามีอาหารมื้อเที่ยงเราก็ใช้ผักตรงนี้ครับมาเก็บกินกันเองนะครับต่อไปไปดูดูไผ่นะครับแนวไผ่เพราะว่าชมสวนไผ่ เมื่อก่อนใช้เป็นเป็นที่อนุบาลลูกปลาเล็กแต่ตอนนี้ผมเลี้ยงเป็นเขาเรียกอะไรกุ้งฝอยครับกุ้งฝอยในในกระชังเป็นวิจัยงานวิจัยของมหาลัยสงขลานครินทร์ที่เขาวิจัยเรื่องเรื่องอาหารคือเขาวิจัยเกี่ยวกับอาหารของกุ้งฝอยว่าอาหารตัวนี้กุ้งฝอยกุ้งน้ำบ้านเราจะจะชอบอาหารแบบนี้ไหมถ้าเกิดไม่ชอบก็เปลี่ยนตัวไหนที่ว่าชอบเขาก็จะใช้ตัวนั้นครับแล้วก็ วิจัยบอกว่ามันจะใช้ต้นทุนสักเท่าไหร่อันนี้เป็นหมากพันกลางจากชุมพรไม่เตี้ยไม่สูงนะครับประมาณสักสามปีก็เป็นแล้ว ผมจัดแค่หัวละร้อยเก้าเก้าเองครับกินได้ทุกอย่างตั้งแต่นอกจากทุเรียนแล้วก็ผลไม้อื่นกินได้หมดมีเฮาะมีลองกองมีมังคุดอะไรทุกอย่างกล้วยสี่ไร่ได้ก็แบ่งเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับปลูกผสมผสานด้านโซนนี้ก็จะเป็นผักเด็ดยอดจะมีมะม่วงหิมพานต์ผักหวานตะไคร้ ขิงข่าพืชสวนครัวแล้วก็มีกาแฟ ตะกบหวาน ครับอันนี้เป็นลูกตะขบหวานนะครับ แต่ตรงนี้เมื่อก่อนก็นี่เป็นเรื่องเก็บผลผลิตเมื่อได้ผลผลิตมาเราก็มาแยกกระแยกที่นี่นะครับ ทีนี้กาแฟก็ยังยังหลงเหลืออยู่ครับเราเก็บยังไม่ไม่หมดครับลูกกาแฟที่ว่าทำไปพาแปรรูปเป็นน้ำโอเลี้ยงอะไรครับนี่เป็นกาแฟโรบัสต้าครับ มันจะออกลูกเป็นช่อเวลาเก็บก็เราต้องเก็บลูกที่สุกแล้วก็รูดลงมานะครับมันจะได้ทั้งหมดเลยมันจะได้สะดวกไม่มันต่างกับอาราบิก้าถ้าอาราบิก้าที่เขาปลูกบนภูเขาปลูกบนที่สูงสูงก็ต้องเก็บทีละเม็ดละเม็ดนะครับ มีมีแต่ส้มที่นี่ก็รสชาติธรรมชาติไม่ได้ใช้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับยาฆ่าแมลงก็ไม่มีนะครับ ส้มอายุประมาณสามปีนะครับต้นนี้สามปีคือส้มของผมที่นี่ก็เป็นตั้งแต่อายุปีครึ่งครับเพราะผมใช้กิ่งตอนนะครับเอาจากที่นี่เลยก็เราก็ขยายพันธุ์ต่อ โซนนี้ก็เป็นเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีใหม่ที่ว่าแบบผสมผสานเป็นทุเรียนนะครับหลายสายพันธุ์แล้วก็ถัดจากทุเรียนลงมาก็เป็นสตอสามปีนะครับสามปีพอถัดจากสตอก็เป็นส้มโชกุนพอถัดมาชั้นอีกต่อไปก็จากส้มโชกุนก็เป็นกาแฟครับพื้นดินที่พื้นก็เป็นสมุนไพรพวกกระชายแล้วก็ไพรดำ สังเกตดูครับว่าทำไมส้มอินทรีย์ทำไมถึงมีจุดดำๆที่ลูกนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราปล่อยแบบธรรมชาติโดยที่ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ตัวที่ว่าทำให้ผิวผิวสวยงามนะครับแต่นี้เราแก้โดยการใช้ถุงห่อนะครับผิวที่ว่าจุดดำๆก็จะหมดไปนะครับ
เก็บส้มโชกุนค่ะ
วันนี้เราไปไหนกันนะคุณตุนัน เราแวะมากิน ส้มอินทรีย์ อันนี้คือส้มอินทรีย์
ส้มอินทรีย์บ้านคลองกั่วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระ เที่ยวสนุกสุขภาพดีชีวิตเป็นสุขจาก PSP Channel สวัสดีครับ